ตอนที่ 2 วิญญาณอัศวินผู้พิทักษ์แห่งความมืด Level up โอ้ โอ้โอ้ นี่มันหรือว่า ใช่ที่เหมือนอยู่ในเกมใช่หรือเปล่าเมลฟีน่า ค่ะ ยินดีด้วยค่ะนายท่าน level up แล้วยาฮู ทีนี้ก็เลือก skill จากหน้าต่าง status นายท่านสามารถใช้ point ที่ได้รับมาอัพ skill ใหม่ก็ได้ แต่ว่า คะ ไอ้หน้าต่าง status ในโลกนี้มันถูกบังคับใช้อย่างอิสระเลยงั้นเหรอ ค่ะ แค่นึกคิดขึ้นมา มันก็จะปรากฏออกมาให้เห็น แต่ถ้าต้องการดู status ของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ ต้องใช้ skill วิเคราะห์สินะ โลกใบนี้ค่อนข้างคล้ายกับเกมในโลกเสมือนเลย ถ้าเราเกิดมาบนโลกใบนี้ อาจจะไม่มีตัวช่วยเหล่านี้ก็ได้ ปี๊บ ชื่อเคลวิน นักอัญเชิญเลเวล 2 มนุษย์ชายอายุ 23 ฉายาไม่มี ได้รับ skill point 100 โหย ดู status ที่เพิ่มขึ้นมานี่สิ คงเป็นผลบวกมาจาก double skill point กับการเติบโตเร็วขึ้น 2 เท่าสินะ และไหนจะยังได้ skill point อีก 100 ไหน ลองเพิ่ม skill หน่อยดีกว่า เอ๋ทำไมมันเยอะขนาดนี้ฟะ แต่ละ skill ต้องได้รับการปลดล็อกก่อน ถ้าไม่ทำตามเงื่อนไข ก็จะไม่สามารถอัพ skill เพิ่มได้เช่นกัน แต่ว่าทำไม point ที่ใช้ในการเพิ่ม skill ถึงน้อยกันล่ะ ระดับ F ใช้เพียงแค่ 10 เท่านั้นเอง นั่นเป็นเพราะปกติแล้วเมื่อ level up จะได้ skill point เพียง 5 point ดังนั้นแล้วเพียงแค่ skill ระดับ F ก็เยอะพอแล้ว แค่ 5 งั้นเหรอ แต่ว่าฉันได้มา 100 หลังจากเลเวลเพิ่มขึ้น แม้ว่าจะคำนวณด้วย skill double skill point แล้ว มันก็ไม่น่าจะมากขนาดนี้ ถึงงั้นนายท่านก็ต้องอัพระดับ skill จากต่ำขึ้นไปสูงเรื่อยๆอยู่ดี ดังนั้นแล้วจำนวน point ที่ต้องใช้ทั้งหมดจากระดับ F ไป S คือ 1,270 นั่นแปลว่า คนปกติทั่วไปที่เลเวล 100 จะต้องมี skill ระดับ B ถูกต้อง แต่ฉันได้รับ skill ระดับ S มาถึง 2 โดยที่ยังเลเวล 1 นั่นก็เพราะว่านายท่านแลกเปลี่ยนความทรงจำกับมันยังไงล่ะ เป็นแบบนี้เองสินะ แปลว่าคนอื่นๆที่มายังโลกใบนี้ ก็อาจจะใช้วิธีเดียวกันก็ได้ ชักสงสัยแล้วสิ แล้ว skill ที่นายท่านจะอัพเพิ่มขึ้นมา คืออะไรงั้นเหรอ เรื่องนั้นก็คงเป็นนี่ ปกปิด เนื่องจาก skill ของฉัน มันต่างจากคนทั่วไป skill นี้เอามาก็เพื่อไม่ให้คนอื่นจับได้ว่าฉันนั้นเลเวลต่ำ นั่นล่ะถึงเลือกมันมา หมายความว่าจะใช้เพื่อปกปิดสถานะของตัวเองงั้นสินะ ถูกต้อง จะใช้ point ทั้งหมด 70 point จาก 100 point เพื่อให้ skill นั้นอยู่ที่ระดับ D ที่จริงฉันต้องอัพ skill ไปให้ถึงระดับ B โดยเร็ว โคโตะเองก็ดูเหมือนจะ level up เพิ่มขึ้นเช่นกัน ไหน ขอตรวจสอบดูหน่อยดีกว่าว่ามี skill อะไรใหม่เพิ่มมาบ้าง ดูดซับระดับ F ต้องการ skill point 10 ดูดซับเวทมนต์แล้วเปลี่ยนให้กลายเป็น HP สามารถใช้โจมตีเป็น damage เวทมนต์ได้ การเพิ่มระดับ skill จะทำให้เพิ่มความสามารถในการซึมซับ เป็น skill ที่น่าสนใจพอตัวเลย แปลว่า เวทมนต์ดูดซับนี้สามารถใช้โจมตีและ heal ได้เลยสินะ ยังไงก็เถอะ วันนี้มันเป็นวันที่ได้ชัยชนะง่ายซะเหลือเกิน นายท่านกำลังประเมินพลังของ monster ต่ำไป บางครั้ง monster จะสามารถวิวัฒนาการตัวเองให้เปลี่ยนเป็นระดับต่างๆที่สูงขึ้น เมลฟีน่า เดี๋ยวนะ ถ้า monster level เพิ่มขึ้นก็จะสามารถพัฒนาการได้งั้นสินะ เลเวลไม่ใช่ตัวแปรที่แน่นอน โดยเฉพาะ slime ที่มีวิวัฒนาการที่หลากหลาย เอ๊ะ นายท่านกำลังคิดจะทำอะไรนะ หลังจากที่ฟังเธอพูด ฉันก็คิดขึ้นได้ว่าต้องการที่จะพัฒนาการตัวเองขึ้นไปอีก ไปกันเลย โคโตะ ยินดีด้วยค่ะ คุณเคลวิน ยาฮู คุณได้ทำภารกิจสำเร็จและได้เลื่อนขั้นเป็นนักผจญภัยระดับ E คุณเคลวิน นี่ได้เป็นนักเวทของอาณาจักรไหนหรือเปล่าคะ คุณนั้นไม่ได้เข้าร่วมปาร์ตี้กับใครเลย แต่ว่าก็ยังสามารถเลื่อนระดับของตัวเองได้ใน1อาทิตย์ แล้วไหนจะยังสามารถทำภารกิจที่ได้รับในระดับเดียวกับคุณสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว คุณอาจจะเป็นมือใหม่ก็จริง แต่ฉันมั่นใจว่าคุณต้องแข็งแกร่งมากแน่ๆค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าขอบใจนะ โทษทีนะ แต่ฉันคงบอกอะไรให้ไม่ได้ ฉันเองก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ ที่ถามข้อมูลส่วนตัวของนักผจญภัยมากไป ก็นะ เขาคือคนที่โดนอัญเชิญมาจากต่างโลก ถ้าไปเข้าร่วมปาร์ตี้กับใครแล้วก็ความแตกเป็นแน่ เงียบนาเมลฟีน่า คือฉันอยากได้ภารกิจของระดับ D ที่ไม่ใช่ระดับ E นะ ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ว่าดูเหมือนคุณจำเป็นต้องหาอุปกรณ์ใหม่ เพราะว่าพวกชุดและอาวุธของคุณมันแลดูไม่มีพลังอะไรเลยค่ะ ฮ่าฮ่าเข้าใจแล้วก็นะ ด้วย skill อัญเชิญระดับ S ก็ทำให้โคโตะแข็งแกร่งขนาดนั้น เราเลยรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนพวกอุปกรณ์ก็ได้ ถ้าเป็นภารกิจระดับ D ล่ะก็ ฉันจะบอกว่าปาร์ตี้ของฉันจะไปจับวิญญาณอัศวินผู้พิทักษ์แห่งความมืด วิญญาณอัศวินผู้พิทักษ์แห่งความมืด ใครวะเนี่ย คุณเชลกลับมาแล้วเหรอคะ ใช่แล้วจ้า เพิ่งกลับมาถึงเมื่อกี้เอง คุณลำบากน่าดูเลยสินะคะ เรื่องงานนะคะ แองเจิลจัง คิดว่าฉันคนนี้คือใครกันล่ะ ทั้งหมดนะเรียบร้อยสมบูรณ์แบบ ถึงมันจะเป็นการต่อสู้กับมังกรที่ดุเดือดก็ตาม แต่ยังไงมันก็เป็นแค่ระดับ C เลยนะ ขอโทษนะ ไม่ทราบว่านายคือใครเหรอ โอ้ ขอโทษที ลืมแนะนำตัวเองไปเลย ฉันก็คือ ชื่อเชล นักดาบเวทเลเวล 34 มนุษย์ชาย อายุ 25 ฉายาผู้สังหารปีศาจ นักผจญภัยระดับ D ถึงพูดอย่างนั้น แต่ความสามารถของเขาพอๆกับระดับ D เลย เชลชอบกดขี่ข่มเหงพวกหน้าใหม่ตลอด และเขาชอบมาโชว์พาวให้พวกหน้าใหม่ดู โดยการรับภารกิจที่มากกว่าระดับของตัวเอง ยังไงก็ไม่เกี่ยวกับเราอยู่แล้ว ปล่อยไปก็แล้วกัน เกือบลืมไป ไม่มีใครในกิลด์แห่งนี้แข็งแกร่งไปกว่าเขาอีกแล้ว ฉันจะบอกว่าปาร์ตี้ของฉันจะไปจับวิญญาณอัศวินผู้พิทักษ์แห่งความมืด จะมากับเราไหมล่ะ ฉันได้ยินมาว่านายแตกต่างจากนักผจญภัยคนอื่นๆ เดี๋ยวสิเชล จริงที่ว่าภารกิจนั้นเป็นของระดับ D แต่ว่าตามข้อมูลที่มีวิญญาณอัศวินผู้พิทักษ์แห่งความมืดแข็งแกร่งกว่าทั่วๆไปนะ คุณเคลวินเองก็เพิ่งจะเลื่อนขั้นเป็นระดับ E อย่าห่วงไปเลย ฉันจะปกป้องเขาเอง จะไปไหมล่ะ โทษที แต่ว่าฉันไม่ต้องการปาร์ตี้ งั้นเหรอ ก็จริงนี่นะ นายเองก็เพิ่งเลื่อนขั้นจากระดับ F เอง ไม่มีใครมาหัวเราะหรอกนา อย่าเพิ่งเข้าใจอะไรผิดไป ฉันจะสู้ในแบบของตัวเอง มาแข่งกันไหมล่ะ ว่าใครจะโค่นเจ้านั่นได้ก่อนกัน นี่นายท่านได้ฟังอยู่หรือเปล่า มันเป็นกับดักสินะ ผู้สังหารปีศาจไม่ใช่ฉายาที่จะได้รับจากการกำจัดหน้าใหม่ และปาร์ตี้ของเขาก็ดูมีพิรุธก็ดีเลย ว่าจะลองทดสอบอะไรหน่อย ไม่คิดว่าเป็นศัตรูที่คู่ควรบ้างหรอ นายท่านนี่แหละนะ งั้นแผนของนายท่านคือสู้อย่างคนบ้างั้นหรอ เสียมารยาทจังนะ แล้วไหน เจ้านั่นล่ะ กริม ชื่อกริม ว่าไงครับนายน้อย โจรเลเวล 27 มนุษย์ชายอายุ 19 ฉายานักสอดส่อง ชื่อลาร์ดเบอร์เซอร์เกอร์เลเวล 36 มนุษย์ชายอายุ 33 ปี skill วิเคราะห์ของผมระดับ C แต่ก็ไม่สามารถมองเห็น status ของเจ้าหน้าใหม่ได้ บางทีเจ้านั่นอาจจะอันตรายกว่าที่เราคิดก็ได้ครับ เฮ้ ฉันคิดว่ามันก็แค่คนบ้าคนหนึ่ง แต่ดูเหมือนมันกำลังซ่อนอะไรบางอย่างไว้อยู่เลย นี่เชล ให้ฉันเป็นคนจัดการเจ้านั่นเถอะ ลาด ใจเย็นน่ะ ก็เป็นซะแบบนี้ ว่าไงนะ อย่าทำให้เราต้องเตือนแกทุกครั้งสิ ว่าให้ทำทุกอย่างอย่างช้าๆ และค่อยๆ อย่าเพิ่งพาความแข็งแกร่งและความบ้าอย่างเดียว ฉันไม่สนใจอะไรเล็กๆน้อยๆหรอก แค่ฆ่าเขาก็พอแล้ว สมองแกคงมีแต่กล้ามเนื้อสินะเนี่ย ทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้นหน่อยสิ เจ้าหน้าใหม่ ดันเจียนระดับดี วิญญาณปีศาจ ปราสาทโบราณ นี่มัน พวกมันถูกจัดการหมดเลย เป็นไปไม่ได้ด้วยตัวคนเดียวเนี่ยนะ นั่นข่าวลือที่ว่ามันแตกต่างจากคนอื่นเป็นเรื่องจริงสินะ อ้าว นั่นคุณเชลไม่ใช่เหรอ มาจนได้สินะ วิญญาณอัศวินผู้พิทักษ์แห่งความมืดอยู่ข้างหลังบานประตูนี้ ในเท้าเขียวมันเหมาะที่จะใช้เวทมนต์สีเขียว แสดงว่ามันคือจอมเวทสีเขียวสินะ โง่หรือเปล่าเจ้านั่น พยายามปกปิดตัวเองแทบตาย แต่ดูการแต่งตัวนั่นสิ ไหนบอกว่ามาดูกันว่าใครจะจัดการมันได้ก่อนกัน แล้วทำไมแกถึงมารอพวกเราอยู่ตรงนี้ แก วางแผนอะไรอยู่ หรือว่าแกไม่สามารถเอาชนะได้ ก็เลยต้องการให้พวกเราช่วยงั้นเหรอ แน่นอนว่าผู้ชนะก็คือฉัน แต่ว่านะ เป้าหมายของพวกแกคือฉันใช่ไหมล่ะ งั้นพวกแกก็คือศัตรู น้อยๆเขาทำไมมันถึงรู้แผนของพวกเราได้ พี่กิวแจ้งให้ทราบงั้นเหรอ หรือเขาตั้งใจจะจัดการรัฐเพื่อฆ่าหัวก็ได้ ไม่ต้องพูดถึง skill ปกปิดของเขาเลย นั่นมันอยู่ในระดับสูงเช่นกัน นี่เขาแกล้งเป็นหน้าใหม่เพื่อล่าค่าหัวงั้นเหรอ ค่าหัว เจ้าพวกนี้มีค่าหัวด้วยหรือเนี่ย ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่ดี ก่อนนะ พร้อมหรือยังล่ะ นี่เจ้าหัวล้านอย่ามัวแต่หลบข้างหลัง เข้ามาก่อนเลยสิ แก ว่าใครหัวล้านฟะ ไอ้เจ้านักเวทนี่ หยุดคุยโวได้แล้ว รัดอย่าไปหลงกลมัน อะไรนะ แกทำอะไร เวทมนต์สีเขียวระดับดี บ่อพันธนาการ นี่เป็นเวทมนต์ที่จะสร้างบึง ดูดกลืนขึ้นมาเอาไว้หยุดศัตรู บ้าจริง ต้องไม่ใช่แบบนี้สิ เพราะ skill ปกปิดเขาได้สร้างบึงนั้นขึ้นมา แล้วใช้ skill ปกปิดเพื่อซ่อนมันเอาไว้ ไม่น่าเป็นไปได้ เพราะ skill ตรวจสอบของฉัน ตรวจไม่พบอะไรนะ โถเว้ย แค่บึงกระจอก เวทมนต์สีเขียวระดับ F คมมีดวายุ ช่วยด้วยเฮ้ยกริม จะหนีไปไหนฟะนายน้อยลาดขอโทษด้วย แต่ขอเพนก่อนละ เขาอันตรายเกินไป สัญชาตญาณของฉันบอกแบบนั้น โถเว้ย กริมกำลังจะหนีไปแล้ว เชลจะมาในอีกไม่กี่วินาที เข้าใจแล้ว ทั้งหมดนั้นอยู่ในการคำนวณ จงออกมา โคโตะ ไปบล็อกทางเข้าไว้ จุ้ยตุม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 เดี๋ยวสิ อะไรเนี่ย นี่มันอะไรฟะเนี่ย ชื่อโคโตะ เลเวล 12 ไร้เพศอายุ 0 ปี เผ่าสลัม ผู้กลืนกินอ้า